สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับผมเป้ครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้ผมอยู่ที่ เอ็ม Quartier นะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มารีวิวอะไรให้เพื่อนๆฟังกันที่ เอ็ม Quartier นะครับวันนี้เรามีทริปไปต่างจังหวัดกันนะครับเป็นทริปแรกไม่ไม่ใช่คลิปแรกสิน่าจะเป็นคลิปสองคลิปสามแล้วที่ผมได้พาเพื่อนไปดูอะไรบางอย่างที่ต่างจังหวัดกันนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปที่จังหวัดพัทยา <laughs> จังหวัดพัทยา ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนไปที่พัทยานะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงหรือว่ามี Event อะไรพิเศษที่พัทยาเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมกันเลยครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปที่พัทยากันนะครับไปดูงานเปิดตัวนาฬิกาใหม่ของทาง Rado นะครับเป็น Rado Novelty ของปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับซึ่งบอกได้เลยครับว่า Event นี่คือจัดมาแบบอลังการมากๆสำหรับคอนเซปต์ของงานในครั้งนี้ก็คือ Whisper of Dunes and Dreams นะครับหรือว่าเสียงกระซิบจาก ทะเลทรายและความฝันก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปทัวร์บรรยากาศของโรงแรมที่จัดงานกันก่อนนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรยังไงบ้าง เรามาถึงโรงแรมกันแล้วครับเพื่อนๆสำหรับโรงแรมที่ทาง Rado Thailand จัดไว้ให้สำหรับ Event ในรอบนี้นะครับก็เป็นโรงแรมที่ชื่อว่าอานาอานันนะฮะพอมาถึงโรงแรมครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกได้เลยครับว่าเป็นโรงแรมที่ไม่เหมือนโรงแรมอะฮะเหมือนกับเราได้มาพักผ่อนอยู่ที่คอนโดริมชายหาดที่เราซื้อเก็บไว้อะไรประมาณนี้เลยนะฮะเป็นไวบ์ของโรงแรมที่มีความเป็นกันเองสูงมากนะครับถ้าเราเดินถัดมาจากตัว splash bar สักหน่อยหนึ่งเลยก็จะเจอกับสวนหย่อมนะครับสวนหย่อมที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะแล้วก็ข้ามสะพานไปก็จะเจอกับสวนอีกชุดหนึ่งนะฮะสำหรับจัด Event ของทาง Rado ในรอบนี้ซึ่งสวนเนี้ยก็ตั้งอยู่ติดกับชายหาดพอดีต้องบอกได้เลยครับว่า Rado Thailand จัดมารอบนี้คือเข้าธีมทุกอย่างเลยนะครับโรงแรมก็เข้าธีมทั้งบรรยากาศก็เข้าธีมนะครับยังไงเนี่ยผมพาเพื่อนๆไปทัวร์โรงแรมกันดีกว่านะครับว่ารายละเอียดนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องพักของโรงแรมอานาอานันแล้วนะครับไปเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู ห้องพักนะครับว่าเป็นยังไง น่านี่ครับอันนี้ก็เป็นห้องพักที่ทาง Rado Thailand เขาจัดให้นะครับเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าก็จะมีตรงโซนราวแขวนนะครับห้องน้ำจะอยู่ของฝั่งขวามือยังไงเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูตรงบริเวณเตียงนอนกันก่อนดีกว่านะเตียงนอนก็จะเป็นเป็นเตียงคู่ครับแต่มาคนเดียวเอ้ยมากับน้องตากล้องครับมากับน้องบุ๊กนะครับอันนี้ก็นอนสวีทกันสองคน เห็นไหมเป็นห้องดีมากเลยห้องกว้างขวางมากแล้วก็แต่งสวยงามมากเลยนะก็จะมีแบบมีโต๊ะมีโซฟงโซฟามีทีวีอะไรครบเลยนะครับแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของห้องนี้เลยครับ เป็นห้องน้ำแบบเซ็กซี่หน่อยสามารถสไลด์ประตูเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับถ้ามากับแฟนก็เปิดมาจ้าเอ๋กันนะครับก็น่ารักดีนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูในห้องน้ำนะครับว่า detail เป็นยังไงนะครับมา
เอ้า เอ้า สวัสดีครับทุกคน แอดเป้
ตกใจเหมือนไม่ได้เตรียมกันมา
คุณเป้ เอ้าที่ห้องผมคุณเป้มาได้ยังไง สวัสดีทุกคนนะครับนี่
คุณจ๊อบครับคุณจ๊อบคุณจ๊อบก็มางาน Rado Novelty เหมือนกัน
สวัสดีทุกคนนะครับนี่
ครับ อืม
วันนี้ก็อยู่ที่พัทยาครับ แล้วก็
เดี๋ยวให้ไมค์ก่อนอ่ะไมค์ครับ
อ่า วันนี้อยู่ที่พัทยาครับเพื่อนๆ สนุกมากเลยได้มีการออกมา
อืม
เขาเรียกว่า Event นอกสถานที่ ปกติเราเจอกันแค่เฉพาะในกรุงเทพเนาะ
อืม ใช่
วันนี้เขามีการเปิดตัวนาฬิการุ่นใหม่ของ Rado
ครับ
แอดเป้ซึ่งถือว่าเป็นแอดมินกิตติมศักดิ์ของ Rado Society Thailand ตำแหน่งใหญ่มากเลยแอดเป้เป็นตัวแทนประเทศไทยเลยเนาะ
ครับ ตัวแทนไทยเลยเหรอ
ตัวแทนไทยเลยแอดเป้ใส่นาฬิกาเรือนไหนมาครับ
ใส่ Rado ครับ
นี่
Rado Diastar ครับผม
โชว์หน่อย แอดเป้ช่วย total look วันนี้นิดนึงได้ไหมครับ ผมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้ใช่ไหมครับ
ไป total look กันตรงตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าอ่าอ่ะสำหรับ
ตรงนู้นดีกว่า นี่
total look ของผมในวันนี้นะครับก็จะเป็นสูท seersucker ครับ
นี่สีสวยมากเลยอ่ะ
อืม
ผมมีเออเป็นเชิ้ตสีนี้ แต่ผมไม่เคยมีเป็น
อืม
total look แบบนี้
ก็จะแบบน่ารักน่ารักหน่อยเป็นสีแบบแซลมอนแซลมอนครีมครีม
ใส่สบายมาก
อะไรอย่างนี้ใส่สบายครับ
seersucker เนี่ยเปรียบเสมือนกับอิเซมิยาเกะของวงการ classic menswear
อ่า
เพราะว่าเราไม่ต้องรีดครับ แล้วเวลาเรามาต่างจังหวัดแบบนี้เขาระบายอากาศดีมาก
เออ ครับ
แล้วก็ total look เนี่ยเข้ากับธีมสีในวันนี้เลย
ใช่ก็เป็นธีมธีม Rado ก็จะเป็นธีมสีแบบน้ำตาลส้มๆหน่อย
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ
นะครับ ใช่
แล้วข้างในครับข้างใน
เสื้อข้างในก็จะเป็นเสื้อเชิ้ต knit polo ของแกนทัสโซครับอืม
ตัวนี้ที่เพิ่งถอยออกมาใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมครับ
เพิ่งถอยมาครับ
จัดมากี่สีครับอัดเป้
จัดมาสองสี
สองสีก่อนตอนนี้ก่อน
สองสีก่อนสองสีก่อน
Pocket Square สวยมาก
Pocket Square ของ Liverano ครับเป็นลายดอกไม้
ชอบมาก
ดอกไม้แบบ base จะเป็นสีเหลืองๆนะ
นี่คือคนที่ build Pocket Square ลายดอกไม้อย่างแท้ true
<laughs>
หมวกครับหมวก
หมวกอ๋อนี่หมวกกุชชี่
นี
อ่าหมวกกุชชี่ครับ
่ มีความเป็น fashion นิด ๆ แต่ก็เลือกอะไรที่มีความเป็นคลาสสิก
อืม ครับ
รองเท้าล่ะครับ
รองเท้าคามิน่าครับ
นี่
คามิน่า tassel loafer สีน้ำตาลแดงๆหน่อย
โอ้โห
แล้วก็ถุงเท้าเป็นของเบรชานี่ครับลินิน
ว้าว
อืมก็เหมาะกับลุคที่แบบอยู่ชายทะเลริมหาด casual สบายๆนะครับ
นี่แอดเป้ครับผมเห็นมีสิ่งใหม่บนตัวแอด
ครับ ครับ
นั่นคือสิ่งนี้คืออะไรสร้อยนี้สร้อยนี้
อ๋อสร้อยตัวสร้อยเนี้ยจะเป็นสร้อยของ ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวนะโอ้โหมาสดแล้วผมนึกไม่ออกเลย สำหรับสร้อยนะก็จะเป็นเพิ่งได้มาใหม่ล่าสุดเลยครับเป็นสร้อยของ Larry Smith ครับเป็นแบรนด์ที่ handmade ในโตเกียวครับญี่ปุ่นเนาะ
แล้วอีกด้านหนึ่งครับ ขวามือนี่ครับ
ครับ
นี่ครับ ไม่ต้องไปไหนครับ
อ๋อ
นี่ครับ
อ่า
นี่
เป็นสร้อยของเดอะสมชายครับอันนี้เป็นทอง สิบแปด เค ก็เป็นแบบลุคสีส้มๆน้ำตาลแล้วก็ตัดด้วยสีทอง
นี่
นะครับ อืม ประมาณนี้เลย แล้วคุณจ๊อบล่ะครับ
ของผมนี้มาในแบบเรียบง่ายมากเลยครับ ทีมงานเขาบอกว่าจะอยู่ใกล้ทะเล ผมก็เลยเป็น Safari Jacket ครับ เป็นผ้าลินิน
อืม ครับ
นี่ก็จะเป็นเหมือนสีครีม สีแล้วเข้าธีมกันเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านในก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนเสื้อนิดที่ทอแบบบางๆ ระบายอากาศดีครับ
อืม
แล้วก็เป็นกางเกงครับ นี่ วันนี้เลือกออกมาเป็นสีคล้ายๆกันเลยครับ ออกเป็นแบบโทนแบบ earth tone สีออกเบจที่มีความอ่อนๆครับ แล้วก็เป็นรองเท้า กิงโกะครับนี่มาดัวลาเงอร์ครับเพื่อนๆจะเห็นสีเนาะอันนี้เป็นคามิน่าใช่ไหมครับ
อืม ครับ ใช่
นี่เพื่อนๆจะเห็นว่าสีน้ำตาลเนี่ยไม่เหมือนกันครับ
อืม
แล้วแน่นอนว่าวันนี้เรามางาน Rado เนาะเราก็ต้องมีนาฬิกาครับ
ครับ
และตัวพ่ออย่างเราก็ต้องใส่นาฬิกาที่มีความเป็นยานพ่อครับยู
อืม ครับ
เอฟ โอ ลงจอดครับ
อืม
นี่เป็น Rado Diastar ครับ
เป็นตัวที่คุณจ๊อบเคยรีวิวไปในช่องแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็เป็นตัวที่เป็น Rado Diastar ที่ความรู้สึกความเป็นสปอร์ต
อืม
มันเป็นแบบสปอร์ตแบบวินเทจนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวนี้แล้วก็เป็นลุคแบบเรียบๆครับ ไม่มีเทิงทองอะไรของแอดเป้เลยครับ นี่ก็เป็นสีเงิน
ครับ
ก็เป็นตัวอย่างว่าของแอดเป้เนี่ยใส่เรือนทอง
ครับที่
ก็ match กับสร้อยที่มีความ accent ทอง
อืม
กับสร้อยข้อมือที่เป็นทอง เห็นไหมเพื่อนๆเข้ากันเลย ส่วนของผมก็เรียบๆครับ เรางบน้อยกว่าครับ <laughs> เราก็เป็นตัวนี้ก่อนครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ
อ่ะยังไงเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูงาน Rado Novelty ดีกว่านะครับ ว่าจะมี detail อะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ตามเลยครับ
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Rado Novelty สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันนี้เป็นงานที่มีชื่อธีมว่า Whisper of Dune and Dream นะครับ เป็นงานที่เปิดตัวนาฬิกาใหม่ของ Rado นะครับ มีหลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Rado True Square Diastar Centrix แล้วก็ True Thin Line นะครับ มีเยอะแยะเลย ยังไงเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปทัวร์อีกทีหนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศในงานกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นอีเวนท์ที่จัดริมทะเลเลยนะครับ ก็ตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่าๆเกือบห้าโมงนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดูบรรยากาศในงานคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ก็รอเอ่อทาง Rado เขาจัดเตรียมงานจนเสร็จนะครับอ่าบรรยากาศก็จะประมาณนี้ริมทะเลสบายๆนะครับตามคอนเซปต์ของงาน คือคำว่า Whisper of Dune and Dream เนี่ยครับก็จะมาแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยจะแปลว่า Whisper แปลว่าเสียงกระซิบนะครับ Dune ก็แปลว่าแบบคลื่นของทรายในทะเลทรายนะครับที่เป็นสั่นคลื่นนะครับแล้วก็ Dream ก็คือความฝันก็คือเป็นเสียงกระซิบกระซาบจากทะเลทรายและความฝันนะฮะก็รอบนี้ก็จะเป็นธีมที่เป็นสีน้ำตาล สีส้ม สีออกจะเป็น earth tone หน่อยนะครับผมก็เลยได้เนี่ยจัดชุดเป็น seersuckerสูทมานะ cotton สบายๆเหมาะกับบรรยากาศริมทะเลนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูบรรยากาศริมทะเลริมชายหาดนะครับที่กำลังตอนนี้มีการจัดงานเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับน้ำหอมอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวผมพาเพื่อนลุยลงทรายเลยดูกันนะครับว่าชุดนี้มันลงไหวป่ะมันไหวอยู่แล้วแหละ
ลงลงได้ไหมครับ
เดี๋ยวได้ครับพอได้ <laughs> ขอบคุณครับ
ระวังตรงนี้นะทรายมันจะยวบนิดนึงอะ
อ๋อโอเคครับผมอ่ะนี่ครับบรรยากาศนี้ก็น่ามากับแฟนเหมือนกันเนาะเดี๋ยวให้วันนี้ให้บุ๊กเป็นแฟนผมวันหนึ่ง นะครับนี่ก็เนี่ยเป็นป้าย Rado ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่กำลังจัดเป็นเวิร์กช็อปน้ำหอมอยู่นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินสบายๆคิดว่าผมเป็นแฟนวันหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็คิดอยู่ว่าคิดถูกไหมที่จะเอารองเท้า เอ่อ suede มาลงทรายอย่างนี้นะฮะก็เละไปเรียบร้อยค่อยไปทำความสะอาดทีหลังโรงแรมน่าจะเป็นโรงแรมที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานเนาะผมก็เพิ่งทราบรู้จัก <laughs> ผมก็เพิ่งรู้จักโรงแรมนี้เหมือนกันนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาโรงแรมนี้ได้นะครับอานาอานันต์นะครับบรรยากาศดีมากก็เป็นสถานที่ที่ Rado ได้มาจัด Novelty ในปีนี้นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับสำหรับ สุภาพบุรุษทุกคนนะครับเวลามาทะเลก็คือเราต้อง เขียนชื่อตัวเองบนหาดทรายนะครับเพื่อที่จะเป็นการสลักกิตติมศักดิ์ของเราไว้วิธีการเขียนนะครับไม่ยาก เราใช้นิ้วของตัวเองนะครับจิ้มเข้าไปเลยครับนี่ หลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องมาถ่ายรูปคู่กับสิ่งที่เราเขียนไปนะครับ เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าการที่มาทะเลแล้วใส่รองเท้าหนังกลับมาเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเพื่อนรู้จักวิธีการดูแลรักษานะครับเราก็สามารถ ดูแลรองเท้าของเราให้อยู่กับเราไปได้นานนะครับด้วยการฉีดสเปรย์กันน้ำนะครับเพื่อนๆอยากทราบใช่ไหมว่าผมอ่ะจะลอง test ให้เพื่อนๆดูหรือเปล่าว่ารองเท้ามันกันน้ำได้จริงไหมแต่สิ่งที่เพื่อนๆจะสามารถรู้ได้ทันทีเลยก็คือ Rado ครับกันน้ำชัวร์ ผมจุ่มให้ดูได้ นี่ นะ กันน้ำชัวร์ นะครับผมนี่นะครับรองเท้าผมฉีดกันน้ำมานะฮะเพื่อนดูนะ เอ๊ะ เป็นหยดใบบอนเลย ดูนะครับ จุ่มลงไปทรายเลย อ่าไม่ติดน้ำเลย นี่นะครับคือ magic ของสเปรย์กันน้ำรองเท้านะครับ ผมบอกเพื่อนได้เลยว่าไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่า <laughs> ไม่ต้องกลัวว่ามาเที่ยวทะเลแล้วจะมีปัญหาเรื่องเอ่อรองเท้าถ้าเราฉีดสเปรย์กันน้ำนะครับผม ประมาณนี้ดีกว่านะครับตอนนี้ก็ เช็คให้ดูนะครับว่านาฬิกาก็เดินปกตินะครับ อ่า ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่า Rado กันน้ำแล้วก็รองเท้า suede ของเราก็กันน้ำได้ เปียกคือต้องบอก <laughs> ถุงเท้าเปียกนะครับแต่ว่ารองเท้าไม่เปียก ฮะโอเค ผมว่ามันเริ่มจะหลุดแล้วนะครับเราไปเข้าสาระกันดีกว่า สำหรับ Rado Novelty ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่เปิดตัวในงานนี้นะครับ หลักๆเลยเนี่ยจะเน้นตามคอนเซปต์ของ Whisper of Dunes and Dream นะครับ สิ่งที่พิเศษของคอลเลกชันในการเปิดตัวรอบนี้นะฮะก็คือจะเป็นการรวมตัวของตัว Plasma hightechceramic นะฮะแล้วก็ตัว movement ใหม่ของ Rado ที่เป็น Skeleton นะฮะสำหรับนาฬิกาที่จะมาในรอบนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ตัว Rado Captain Cook High Tech Ceramic Skeleton นะครับ ตัว Rado True Square Skeleton ตัว Rado Centrix แล้วก็ตัว Rado Diastar Original เดี๋ยวยังไงผมพาเพื่อนๆไปเจาะรายละเอียด detail ของแต่ละรุ่นกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่ตัวหลักตัวแรกสุดเลยนะครับของ Rado นะครับก็คือตัว Rado Captain Cook High Tech Ceramic Skeleton นะครับเรามาเริ่มกันที่คำว่า hightechceramic กันก่อนนะครับสำหรับคำนี้ฮะ hightechceramic เนี่ยถูกนำมาใช้ในตัวนาฬิกาของ Captain Cook ตัวนี้นะครับทั้งเรือนตั้งแต่ตัว bezel ตัวขอบตัวเรือนที่เป็น monoblock แล้วก็ตัวสายที่เป็น hightechceramic ทั้งหมดเลยนะครับสิ่งที่พิเศษมากๆเลยของตัว hightechceramic เนี่ยครับเพื่อนๆคือวัสดุก็คือทำมาจากเซรามิกเป็นวัสดุที่ form shape form ให้มันเป็นรูปทรงได้ค่อนข้างยากนะครับ เราได้อะไรจากความเป็นเซรามิก อย่างแรกเลยก็คือน้ำหนักของนาฬิกาเนี่ยครับ ดูเผินๆเพื่อนๆอาจจะนึกด้วยซ้ำว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาที่ทำมาจาก stainless steel ใช่ไหมครับ น้ำหนักอาจจะค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเรือนนี้ทำมาจากเซรามิกทั้งตัวทำให้น้ำหนักเนี่ยเบามากๆ เบาจริงๆนะครับ เป็นนาฬิกาที่ผมค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากๆเลย ตัวเซรามิกนอกจากที่จะเบากว่าแล้วเนี่ยครับเขายังสามารถปรับเข้ากับอุณหภูมิของร่างกายของเราได้ด้วยนะ คือถ้าเราไปอยู่ในอากาศที่หนาวเนี่ยครับ อย่างเราไปเที่ยวต่างประเทศ นาฬิกาที่เป็น stainless steel ก็จะค่อนข้างเย็นใช่ไหมครับตามอุณหภูมิภายนอก แต่ว่าตัวเซรามิกเนี่ยครับเขาจะไม่ได้ปรับตามอุณหภูมิภายนอกนะ คือเขาจะอยู่กับอุณหภูมิร่างกายเราครับ หรือว่าอยู่ในประเทศอากาศร้อนอย่างบ้านเราเนี่ยครับเราก็จะใส่แล้วสบายข้อมือมากๆเลยนะครับ จากข้อดีทั้งสองอย่างของตัว hightechceramic เนี่ยครับทำให้เป็นนาฬิกาที่ทั้งน้ำหนักเบาแล้วก็สวมใส่ได้สบายมากๆจริงๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ไปลองกันมากๆเลย ตัว Rado Captain Cook High Tech Ceramic Skeleton เนี่ยครับก็จะมีหลากหลายสีนะครับ แต่ตัวที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยก็คือตัวที่เป็นเซรามิกสีเทาด้านสลับกับ polishing link ตรงกลางที่เป็นสีเงานะครับ แล้วก็ตัว body case เนี่ยเป็น monoblock ของเซรามิกเลย เป็น skeleton ด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะมองเห็น movement ด้านในของนาฬิกาได้ มากับ movement ใหม่ของ Rado นะครับ ใน movement ที่ชื่อว่า อาร์ แปดศูนย์แปด นะครับ เป็นเครื่องแบบ automatic นะครับสำรองพลังงานได้ แปดสิบ ชั่วโมง ตรงกลางเรือนเลยเพื่อนๆจะเห็นว่ามีการทำสี rose gold ของ brush center wheel bridge อยู่นะครับทำให้ล้อกับบริเวณสีของขอบ bezel ทั้งตัว marker บน bezel แล้วก็ตรง minute tracking บริเวณด้านในนะครับ เป็นสี rose gold ทั้งหมดเลย รวมไปถึงเข็มนาฬิกาด้วย ขนาดของตัวเรือนเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับ เป็น fitting ที่ modern fit เลยนะครับ ถ้าเพื่อนเป็นคนที่ชอบนาฬิกาที่มีไซส์ค่อนข้างเต็มข้อมือดูทะมัดทะแมงนะ เรือนนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ และด้วยลักษณะของนาฬิกาที่ดูทะมัดทะแมงดูบึกบึนเรือนนี้นะครับ สามารถกันน้ำได้ที่ สามสิบ บาร์นะครับ หรือว่า สามร้อย เมตรนะครับ ผมขอเล่าเกี่ยวกับตัว Rado อาร์ แปดศูนย์แปด นิดนึงนะครับ ว่าเป็น movement ใหม่จากทาง Rado นะครับ เขาให้ชื่อว่าเป็น Art of Skeletonization เลยครับ ก็คือจะเป็นการโชว์ฝีมือของงานเครื่องด้านในของ Rado นะครับ การที่นาฬิกาเป็น skeleton หรือว่าสามารถ see through เห็น movement แต่ละอย่างของกลไกนาฬิกาได้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ Rado ให้ความสำคัญนะครับ สำหรับเรือนต่อไปนะครับ เป็นอีกเรือนหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือ Rado True Square Skeleton นะฮะเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า Rado เนี่ยเป็นหนึ่งใน watchmaker ที่ทำนาฬิกาทรงสี่เหลี่ยมมาเป็นเจ้าแรกของโลกเลย ซึ่งแน่นอนครับเพื่อนๆว่านาฬิกาคอลเลกชันนี้ได้หยิบยกคอนเซปต์จาก Rado Captain Cook hightechceramic Skeleton มาทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือตัวเรือนนะครับ ตัวสายทุกลิงก์ทุกอย่างทำมาจาก hightechceramic ทั้งหมดเลย และกลไกในนาฬิกาเรือนนี้ก็ยังเป็น อาร์ แปดศูนย์แปด Skeleton เช่นเดียวกันนะครับ ความพิเศษเลยครับเพื่อนๆของเรือนนี้คือจะมีการแกะสลักมีการขัดแบบ Côte de Genève นะครับบริเวณหน้าปัดเพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นริ้วที่มีการขัดคล้ายๆเป็นคลื่นเลยนะครับสวยงามมากๆ ให้เราได้รับชมกันโดยไม่ที่ไม่ต้องพลิกไปด้านหลังนาฬิกานะครับหลักๆของตัว True Square ก็จะมาทั้งหมด สาม สีนะครับมีสีขาว สีดำ แล้วก็สีพลาสมานะครับ นาฬิกาที่ทำมาจาก hightechceramic ของ Rado เนี่ยครับจะมีความสะท้อนแสงมีความเงา เป็น finishing แล้วก็ character เฉพาะตัวที่มีในเฉพาะ Rado ที่ทำมาจาก hightechceramic เท่านั้นสำหรับขนาดตัวเรือนนะครับอยู่ที่ สามสิบแปดมิลลิเมตรนะครับ ขึ้นข้อผมแล้วผมรู้สึกว่า เอ้ย เป็นนาฬิกาที่เซอร์ไพรส์ผมมากนะครับ เพราะว่าผมเคยไปลองก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับตัว True Square Skeleton นะครับ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันก่อน พอได้มาลองเวอร์ชันปัจจุบันนี้ก็คือ feeling คล้ายๆกันเลยครับ ด้วยความที่ตัวเคสมีขนาดเท่าเดิม แต่ว่า movement มีการเปลี่ยนใหม่ มีการขัดบริเวณหน้าปัดใหม่ เป็นนาฬิกาที่มีความโมเดิร์นคลาสสิกครับ ผมรู้สึกว่าเป็นนาฬิกาที่สามารถใส่กับลุคที่เป็น classic menswear ได้ แต่ขณะเดียวกันก็ยังสามารถใส่กับลุคที่เป็นโมเดิร์นแบบที่เพื่อนๆแต่งได้ ใส่กับลุคที่เป็น street ได้ เป็นนาฬิกาที่สามารถปรับตัวได้เข้ากับลุคที่เพื่อนๆชอบได้หลากหลายมากเลยนะครับ นาฬิกาเรือนนี้จะทำมาจาก hightechceramic ที่เป็นการขัดเงาทั้งตัวเลยนะครับ น้ำหนักเหมือนกันครับ เป็นน้ำหนักที่เบามากๆ แล้วก็ใส่สบายมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนาฬิกาน้ำหนักเบานะครับ ตัว Rado True Square Skeleton ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน ตัวต่อมานะครับที่เข้าในคอนเซปต์ของ Whisper of Dune and Dream หรือว่าเสียงกระซิบจากทะเลทรายและก็ความฝันนะครับ ก็คือนาฬิกาเรือนนี้เลยครับ Rado centrix นาฬิกาเรือนนี้จะมีความโมเดิร์นที่ชัดเจนเลยนะครับ ยังคงคอนเซปต์เดิมครับเพื่อนๆก็คือตัวเรือนและตัวสายทำมาจาก hightechceramic ทั้งหมดเลยสำหรับ Centrix เนี่ยมีทั้งเวอร์ชันที่เป็นของคุณผู้ชายและไซส์คุณผู้หญิงนะครับสำหรับไซส์คุณผู้ชายก็จะเป็นไซส์ที่อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้ามิลลิเมตรนะครับสำหรับไซส์คุณผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบจุดห้ามิลลิเมตรเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าตัว Rado centrix เนี่ยจะมีการเขียนคำว่า Jubilee ไว้บนหน้าปัดด้วยนะครับบริเวณหลักของนาฬิกาครับที่อยู่บริเวณ สิบสองนาฬิกาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยจะมีการใช้เพชรแท้ๆเลยนะครับในการประดับลงไปสำหรับสีของ Centrix นะก็จะมีหลากหลายสีนะครับอย่างเช่นจะเป็นสีดำทองนะครับเป็นสี rose gold กับสีน้ำตาล แล้วก็จะเป็นสีขาวกับสี rose gold สำหรับกลไกเนี่ยจะมาในชื่อว่า อาร์ เจ็ดหกสาม Automatic นะครับสำรองพลังงานได้ แปดสิบ ชั่วโมง และกันน้ำได้ทั้งหมด ห้า บาร์หรือว่า ห้าสิบ เมตร เป็นนาฬิกาที่ตอบโจทย์เพื่อนๆที่ชอบความโมเดิร์นนะครับแล้วก็แตกต่างไม่เหมือนใครสำหรับนาฬิกาของคุณผู้หญิงนะครับจะมาในไซส์ สามสิบจุดห้า เนาะซึ่งเป็นครั้งแรกของทาง Rado เลยนะครับที่ได้หยิบยกกลไก automatic เนี่ยมาใช้ในนาฬิกาที่มีไซส์ขนาดค่อนข้างเล็กสำหรับเพื่อนๆผู้หญิงที่กำลังตามหานาฬิกา Swiss Automatic อยู่นะครับแล้วก็ต้องการความแตกต่างและน้ำหนักเบานาฬิกา Rado เนี่ยตอบโจทย์มาก มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็จัดได้ว่าเป็นนาฬิกาที่ทำให้ผมรู้จัก Rado เลยนะครับ ก็คือ Rado Diastar Original สำหรับปีนี้ Rado ได้เปิดตัว Diastar Original มาอีกหลากหลายสีนะครับ จะเป็น Rado ตัวใหม่ที่วัสดุทำมาจาก Ceramos นะครับ ความพิเศษของ Ceramos เนี่ยก็คือมันจะมีความเงาที่เงามาก เป็นวัสดุที่เงามากแล้วก็ทนรอยขีดข่วนนะครับ คือเราไม่ต้องกังวลเลยครับว่าตัว Ceramos เนี่ยมันจะใช้ไปใช้มาความเงานี้มันจะเริ่มมีรอยขนแมวหรือเปล่า หรือมันจะไปโดนกระแทกอะไรแล้วมันจะเป็นรอยขูดขีดที่ชัดเจนไหมตัว Ceramos เนี่ยจะมีความเงาที่คล้ายคลึงกับตัว hightechceramic นะก็คือจะเงาวิบเงาวับเลยนะฮะ ทนรอยขีดข่วนนะครับ ใช้ไปใช้มาไม่เป็นรอยแน่นอน มีข้อควรระวังแค่นิดเดียวครับเพื่อนๆตัว hightechceramic กับตัว Ceramos เนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆทำตกกระแทกนะครับ เป็นการตกที่มีการกระแทกแรงๆเนี่ยอาจจะมีการแตกของวัสดุได้นะครับ ส่วนตัวผมเคยทำตกแล้วนะครับ จากระดับโต๊ะนี่แหละครับ ประมาณสัก แปดสิบ เซนนะครับทำตกจากโต๊ะทำงานนะครับ เปรี้ยงลงไปบนพื้นนะครับ ไม่มีปัญหานะฮะ ก็ถือว่า confirm ได้ส่วนหนึ่งนะครับว่าทำตกระดับโต๊ะทำงานเนี่ยไม่แตก แต่ว่าก็ควรระวังไว้นะครับเพื่อนๆสำหรับ Novelty ของ Rado Diastar ในปีนี้นะครับ จะมาทั้งหมดด้วยกัน สาม สีของหน้าปัดที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือสีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีเทา มาในเคส สามสิบแปดมิลลิเมตรนะครับ เครื่องเป็น automatic แน่นอน สำรองพลังงานที่ แปดสิบ ชั่วโมงนะครับ สามารถกันน้ำได้ที่ สิบ บาร์หรือว่า หนึ่งร้อย เมตร เป็นนาฬิกาที่มี character เฉพาะตัวที่สูงมาก ถ้าเพื่อนๆอยากได้นาฬิกาที่มีความแตกต่างไม่ซ้ำใคร Rado Diastar Original Automatic เนี่ยสามารถตอบโจทย์เพื่อนๆได้อย่างแน่นอน
โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นทั้งหมดสำหรับในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะสังเกตว่าผมเริ่มลิ้นเหลวนิดนึงแล้วนะฮะก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับ มีปาร์ตี้ที่ไหนเนี่ย เราต้องกินให้เจ้าภาพเขารู้สึกภูมิใจนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา Signore Closet ด้วยนะครับ เออตอนนี้รู้สึกว่าพูดโอเคนะ แต่ว่าในกล้องอาจจะรู้สึกว่าเหลวนิดนึงนะฮะแต่ไม่เป็นไร เพื่อนๆน่าน่าจะเข้าใจกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ ผมขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ